กราบสวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Autumn X ทู นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เออมันมีข่าวมาว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้ครับท่านผู้ชม มีตัวตลกจับเด็กไป ตอนนี้ห้าคนแล้วนะครับ ซึ่งมันไม่รู้ว่าเกี่ยวกับตัวตลกหรือเปล่า แต่ว่ามีคนพบเห็นคนโรคจิตใส่ชุดตัวตลกนะ แล้วมันประจบกับ มีคนหายไปด้วยนะ ซึ่งเป็นเด็กห้าคนเลยนะครับ แล้วผมอยากมาหาความจริงนะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้คืออะไรกันแน่นะครับ และเป็นคอนเทนต์ตัวตลกด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้ในช่องนี้เลยนะ อยากทำนะครับ แล้วก็มีข่าวมาด้วยไงผมเลยจะจะออกตามหาเลยนะ มันก็มีความกลัวอยู่นะครับ เพราะว่าครั้งนี้มันเป็นของแบบ มันไม่ใช่ผีนะ แต่มันเป็นฆาตกรนะ ผมไม่รู้ใจว่าเขาเรียกว่าคนโรคจิตหรือฆาตกรดีนะ แต่ก็น่ากลัวนะครับ เพราะก็กลัวตายเหมือนกัน งั้นเราไปติดตามกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะออกไปปั่นดูข้างนอกก่อนนะครับ ว่า พบเห็นตัวตลกเปล่า เพราะว่าข้างในตรงนู้นอ่ะ มันมีพื้นที่ไม่ได้กว้างมาก ถ้าเราจะเจอตัวตลกเราก็เจอกันง่ายๆเลยนะ เพราะต้นไม้มันไม่ได้บังไงนะครับ งั้นเดี๋ยวผมออกไปก่อนนะ โอเคครับท่านผู้ชมเรามาปั่นจักรยานกันเรียบร้อย ซึ่งผมอยู่หน้าซอยนะ ซอยหนึ่งทับแปดนะครับ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่ามีตัวตลกแถวนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ารอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ยตัวตลก เฮ้ย ผมเจอตัวตลกแล้วครับ นะครับ ผมกำลังตามหาตัวตลกนะครับ ซึ่งมันอยู่ข้างหน้านะครับ อยู่ข้างหน้าแล้วครับ จะขับตามไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ที่ไหนนะ เพราะผมกำลังตามล่ารังของมันอยู่นะ แต่ตอนนี้มันขับไวมากนะครับ ท่านผู้ชมครับผม เอ่อ ตามเจอตัวตลก มันเข้าไปข้างในนี้นะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแล้วนะครับ แต่ว่าเหนื่อยมากเลยนะกว่าจะตามมันเจอนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ข้างในนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปตรวจสอบมันอีกทีนะครับ ว่ามันอยู่ไหนกันแน่นะ เอ้ยแต่ว่าผมเจอบางอย่างครับ ดูนั่นครับ ผมเห็นมันแล้วครับ มันกำลังปั่นจักรยานอยู่ข้างในนะ โอ้โห งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปข้างในดีกว่านะ อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่หายไปเขาตายหรือเขาโดนจับไปหั่นศพอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมจะพยายามไม่ไม่พูดให้มัน เออติดเหลืองนะครับ ไปเดี๋ยวผมเข้าไปก่อน โอเคครับท่านผู้ชมผมวางจักรยานแล้ว เข้ามาข้างในนี้แล้วนะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะครับ เป็นทะเลสาบนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปสำรวจนะ แต่ไม่รู้ว่า มันมีอะไรหรือเปล่านะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เฮ้ยแต่ผมเจอเห็นจักรยานของตัวตลกครับ เมื่อกี้ผมส่องมันเจอตรงแถวๆเนี้ย แล้วผมก็เจอมันนะ แต่เป็นเจอเป็นจักรยานแทน แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยแหละคือคำถาม ผมก็ระแวงหลังเหมือนกันนะ แถวๆนี้ไม่มีเลยนะ คือต้นไม้มันก็ไม่ได้เยอะแต่ไอตัวตลกหลบได้เนียนมากนะครับ ผมยังไม่เจออะไรเลยนะครับ เฮ้ย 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 มันอยู่หลังผมอ๋ออ๋อ โห ตัวตลกครับ ตัวตลก มัน มันยังไม่วิ่งมาให้ผมนะครับ เฮ้ย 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 มันต้องวิ่งล้อมต้นไม้นะให้มันงงนะครับ อ้าวหายไปแล้วครับ เจ้าตัวตลกนั้นหายไปแล้วนะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ เป็นการล่าตัวตลกที่ น่ากลัวสุดยอดเลยนะครับ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับฝากแล้วก็ฝากช่อง เอ่อ ช่องอะไรนะ เดี๋ยวขอคิดชื่อแป๊บนึงนะครับ จำชื่อช่องเพื่อนผมที่ข้างบ้านผมไม่ได้นะครับ Hello อี เอ็กซ์ อี ครับ นี่คือชื่อช่องของช่องเขานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ